ส่วนเรียกว่านะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคมอย่างที่บอกว่าเป็นวันคล้ายวันก่อตั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหก
ค่ะ
ครบรอบปีที่ หกสิบสาม นั่นเองนะคะแน่นอนว่าเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นภายใต้แนวคิด พี อาร์ ดี หก Generate D ทันโลกดิจิทัลค่ะ ซึ่งเรียกว่าในสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะก็จัดงานวันคล้ายวันก่อตั้งสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกกรมประชาสัมพันธ์ครบรอบปีที่ หกสิบสาม ภายใต้แนวคิด พี อาร์ ดี หก Generate D ทันโลกดิจิทัลโดยมีนายสเวตแพทย์หน่วยปลัดจังหวัดสงขลาเป็นประธานนะคะพร้อมด้วยดรธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกคณะผู้บริหารข้าราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดรวมถึงหน่วยงานเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างให้การต้อนรับแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะที่ห้องแสดงนะคะของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาโดยเริ่มต้นอย่างที่เห็นค่ะเป็นพิธีทางศาสนานะคะแล้วก็มีการบวงสรวงพระภูมิเจ้าที่แล้วก็สักการะพ่อแก่ฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเข้าสู่พิธีเปิดแต่ว่าบรรยากาศอย่างที่เห็นก็จะเป็นการสักการะศาลพระภูมินะคะที่อยู่
อืม ค่ะ
บริเวณหน้าอาคารสำนักงานประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะก็จะมีทางหัวหน้าส่วนราชการ
ค่ะ อืม
ทางวิทยุโทรทัศน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าฝ่าย
ค่ะ
ต่างๆรวมถึงบุคลากรในสังกัดก็ไปรวมบวงสรวงเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการเข้าสู่ พิธีสงฆ์ภายในห้องแสดงนะคะแล้วก็จะมีพิธีเปิดพิธีมอบรางวัลให้กับหน่วยงานสังกัดดีเด่นค่ะต่อด้วยการประกอบพิธีทางศาสนานะคะซึ่งพิธีสงฆ์ก็มีพระราชวรเวทีเจ้าคณะจังหวัดสงขลาวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงกล่าวสัมโมทนียกถาแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีพิธีทางอิสลามนะคะมีการบรรยายธรรมในหัวข้ออิสลามกับการสื่อสารสันติภาพโดยดรวิสุทธิ์ปิลาเตะหัวหน้าฝ่ายวิชาการและการต่างประเทศสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาแล้วก็ท่านยังเป็นอิหม่ามมัสยิดบ้านเนื้ออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาด้วยค่ะ
อืม สำหรับสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะก็เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก่อตั้งและวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสาม ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางด้านการประชาสัมพันธ์ให้บริการข้อมูลข่าวสารบนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อสังคมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ผ่านสื่อหลักของกรมประชาสัมพันธ์ค่ะไม่ว่าจะเป็นสื่อวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงและก็โซเชียลมีเดียให้สอดรับกับวิถีชีวิตของคนในภาครัฐในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ตอนล่างทุกกลุ่มวัยทางนี้ค่ะสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะก็ยังคงยึดมั่นกับการเป็นองค์กรข่าวสารยุค Next Normal เน้นความถูกต้องเชื่อถือได้และก็พร้อมที่จะจับมือกับทุกหน่วยงานในพื้นที่ ขับเคลื่อนงานประชาสัมพันธ์สู่เป้าหมายคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชนค่ะ
นี่นอกจากนี้ช่วงบ่ายนะคะ
อืม
กิจกรรมอย่างที่เห็น
ค่ะ
สนุกสนานคืนเครงกันค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมสร้างความสนุกสามัคคีนะคะ ซึ่งก็จะมีผู้บริหารแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เขาในว่าในสังกัดในจังหวัดภาคใต้ตอนล่างก็มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ค่ะ
เป็นการแข่งกีฬาสีเชื่อมสัมพันธ์เขามีการแบ่งสมาชิกออกเป็นสี่ทีมน้องด้าแล้วก็มีสีสีนะ
อืม ค่ะ
อย่างที่เห็นนะ
ค่ะ
มีดังสีแดงนู่นสีแดงเต้นจนลืมไปเลยนะ ลืมบ้านเลขที่ไปเลยนะ
<chuckles>
แล้วก็มีสีฟ้าสีเขียว
ค่ะ
แล้วก็สีเหลืองนะคะ การแข่งขันมีกีฬาหลายชนิดนี่มีเปตองฝนตกก็ไม่ย่อท้อก็ตอนนักกีฬาของเราค่ะก็ยังถอย
ค่ะ ใช่ค่ะ แข่งกันกลางไรฝนโปรยปรายนี่แหละ <chuckles>
มันนักกีฬาบอกว่าถอยลูกเปตองทีนึงน้ำชูดขึ้นถึงทั้งตัวเลยนะคะนอกจากนี้มีกีฬาปาเป่าด้วยค่ะนี่เขาเล็งสายตากันนะมีกีฬาปิงปองนี่อย่างที่เห็นก็ฝีไม้ลายมือแต่ละคนก็ไม่ธรรมดานะคะเอามาโชว์กันในวันนี้นี่แหละใครไปลักซ้อมกันตรงไหนอะไรผันผือนะคะ
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อื ม
วันนี้ก็มาประชันฝีมือกัน
ใช่ <chuckles>
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีกีฬามหาสนุกด้วยสนุกจริงๆนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากกองเชียร์ก่อน
อืม ใช่ก็แข่งกองเชียร์กันนะ
กองเชียร์ใน มันนุกแต่เพื่อนก็คนนั้นก็นุกเหมือนกันนะคะนี่ก็ก็จะมีการประกวดกองเชียร์ของแต่ละสีเออนะคะนี่สีฟ้าเริ่มเรียนนุบัตรวันผักเดียวแล้วนะมีแบบนู่นนี่นั่นด้วยนอกจากนี้ค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่
ก็ยังมีเกมที่น้องด้าไปเล่น
ใช่ค่ะ ตอนนี้ว่าเขาเคล็ดอยู่เลย
ว่าเขาอยากคลอกแคลกอยู่เลยอาเกมแรกก่อนที่บอกว่าสะบัดสะบัดสะบัด
<chuckles> สะ บัด ๆ ใช่ เขาติด Post-it ติดตัวแหละให้สะบัดนั่นแหละ
อืม หันแล้วว่างอีรุดไอ
นึกว่าอีง่ายว่าไหม อยาก
เออไอใบสุดท้ายนั้นว่างอีรุดนั่นนะก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายกีฬาที่จัดขึ้นก็เนื่องในวันครบรอบปีที่หกสิบสามของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ก็สร้างความสนุกสนานนะคะให้กับอ่า
อืม
เจ้าหน้าที่รวมถึงผู้บริหาร แล้วก็ อ่า เป็นข้าราชการที่เกษียณมารวมด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ